สวัสดีค่ะ วันนี้นะมารีวิวเจลล้างหน้านะคะสำหรับสาวผิวแห้งหรือว่าผิวขาดน้ำนะคะ รับรองว่าวันนี้คัดมาเน้นๆเลยนะคะ ทั้งหมด เจ็ด ตัวด้วยกันนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ น้ำจะเริ่มที่ราคาเบาๆถูกๆไม่แพงนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นเจลล้างหน้าจากญี่ปุ่นนะคะ ก็คือตัวนี้ SENKA Perfect Gel ตัวนี้เลยค่ะ ราคาไม่ถึงร้อยนะคะทุกคนตัวนี้นะคะจะเป็นเนื้อเจลใสๆนะคะ เวลาล้างหน้าเนี่ยจะไม่มีฟองล้างหน้าเลยนะคะ จะให้ความรู้สึกลื่นๆนะคะ เวลาล้างเขาใส่สารบำรุงมาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก บิวตี้เซรั่ม นะคะ White Cocoon นะคะ หรือว่ารังไหมสีขาวนะคะ ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นปกป้องผิวจากการทำร้ายนะคะ แล้วก็ใส่พวก hyaluronic acid ด้วยนะคะ ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นเข้าไปอีก ก็จะเป็นเจลล้างหน้าที่ราคาไม่แพงนะคะ ล้างเสร็จไม่แห้งตึง แล้วก็ยังคงความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะสำหรับเจลล้างหน้าในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำจะแปะรายละเอียดการสั่งซื้อนะคะ ไว้ในล่างคลิปนะคะ ทุกๆตัวเลยนะคะ ขยับราคาขึ้นมาอีกนิดนะคะ ตัวนี้เป็น CeraVe Hydrating Cleanser นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อเหลวข้นๆนะคะ อารมณ์เหมือนเอาโลชั่นมาทาหน้าค่ะ ทุกคนเวลาล้างนะคะ เพราะว่ามันมี ceramide ที่มันจำเป็นต่อผิวของเรานะคะ โดยสกัดมาจากธรรมชาติ และยังมี hyaluronic acid นะคะ ก็จะช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวเติม ceramide ของผิวที่มันหายไปนะคะทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นนะคะ หลังล้างหน้าจะรู้สึกได้ว่ามันชุ่มชื้นมากๆสำหรับใครที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ ผิวระคายเคืองง่าย ผิวขาดน้ำแบบสุดๆ หรือผิวแห้งสุดๆนะคะ ก็เป็นอีกตัวที่แนะนำเพราะว่าราคาไม่แรงเลยนะคะ หนึ่งร้อยกว่าบาท ขยับราคาขึ้นมาอีกนะคะ ก็จะเป็นของ Simple นะคะ ตัวนี้น้ำรีวิวบ่อยมากๆๆๆๆๆนะคะ เพราะว่าใช้เป็นประจำจริงๆนะคะ มีอยู่สองสูตรด้วยกันนะคะ จริงๆมันมีสามสูตร แต่ว่าสูตรที่หลอดสีขาวๆอ่ะหาซื้อไม่ค่อยได้แล้ว ไม่แน่ใจว่าเขายังผลิตขายอยู่หรือเปล่านะคะ ตัวนี้เป็นเจลล้างหน้า Simple นะคะ ที่เป็นเจลล้างหน้าไม่มีฟองเหมือนกัน แต่เวลาล้างน้ำรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกสะอาดเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะแอบมีฟองนิดนึงนะคะ ตัวนี้ไม่ไม่มีฟองเลยนะคะ เอาทีละตัวเนาะตัวนี้ก็จะเป็น Simple Refreshing Facial Wash นะคะ ก็จะเป็นเจลใสๆ เวลาล้างอาจจะรู้สึกว่ามีฟองนิดๆนะคะ และตามชื่อจริงๆคือ Refreshing นะคะ หลังล้างหน้าน้ำจะรู้สึกว่ามันสดชื่นนะคะทุกคน หลังล้างหน้าไม่แห้งตึงนะคะ แล้วยังรู้สึกว่าผิวนุ่มอีกด้วยนะคะ ในนี้นะคะปราศจากสีและน้ำหอมนะคะ ดังนั้นผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้แน่นอนเลยนะ นอกจากนั้นเขายังใส่พวกวิตามิน อี และโปรวิตามิน บี ห้า เข้าไปด้วยนะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่น้ำแนะนำมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่มองหาเจลล้างหน้าดีๆนะคะ ให้ความรู้สึกหลังล้างหน้าที่ดีๆนะคะ แล้วก็ราคาไม่แรงตัวนี้ สองร้อย กว่าบาทนะคะ รับรองว่าซื้อแล้วประทับใจแน่นอนนะคะ มาของ Simple อีกตัวนะคะ ก็เป็นสูตรใหม่ล่าสุดที่ ล่าสุดตั้งนานแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าล่าสุดกดตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Simple Micellar Facial Gel Wash นะคะสองตัวนี้อ่อนโยนเหมือนกันเลย แต่ว่าตัวนี้เท่าที่น้ำลองนะคะ มันจะเป็นเจลล้างหน้าที่ไม่มีฟอง ไม่มีฟองเลยจริงๆ คือตัวนี้มันเนี่ยแอบมีความรู้สึกว่ามีฟองนิดๆนะคะ ตัวนี้คือไม่มีฟองเลย แล้วเวลาล้างนะคะน้ำรู้สึกว่ามันให้ feeling ที่ดี เวลาล้างอะให้ความรู้สึกที่สะอาด แต่ว่าหลังล้างหน้าไม่ได้แห้งตึงและยังรู้สึกว่าผิวนุ่มชุ่มชื้นด้วย สังเกตเนื้อเจลจะเป็นเนื้อใสนะคะ แล้วก็ใช้เทคโนโลยี micellar นะคะ ในการแบบดึงดูดสิ่งสกปรกออกจากผิวนะคะ ช่วยทำความสะอาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ราคาตัวนี้นะคะก็อยู่ที่ สองร้อย กว่าบาทใกล้เคียงกันนะคะ น้ำก็จะแปะลิงก์ไว้สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อไว้ด้านล่างอีกเช่นกันค่ะ ขยับราคาขึ้นมาอีกนะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ที่คนไทยรู้จักกันมาเนิ่นนานแล้วนะคะ แล้วก็เป็นโฟมล้างหน้าที่น้ำใช้มาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลย แค่เห็นทุกคนก็ร้องอ๋อแล้วนะคะว่าตัวนี้ก็คือ Smooth E Baby Face Foam นะคะ เป็นโฟมล้างหน้าที่น้ำแอบใช้ของแม่ตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ น้ำรู้สึกว่าเป็นเจลล้างหน้าที่ มีกลิ่นหอมน้ำชอบกลิ่นหอมของเจลล้างหน้าไอ้โฟมล้างหน้าของ Smooth E สูตรนี้มากนะคะ มันรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นหอมที่เฉพาะตัวมากๆ แล้วตอนเด็กอะน้ำจำได้ว่าตอนล้างหน้าน้ำก็จะดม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 กว่าจะได้ล้างนะคะ คือดมนานมาก ตอนโตขึ้นมาก็ยังไปซื้อมาเพื่อแบบเฮ้ยวันไหนที่เราต้องการแบบรีแลกซ์เราก็จะไป เอามาดมแล้วก็ล้างนะคะ ให้ความรู้สึกที่ว่าเออล้างสะอาดแล้วก็หลังล้างหน้านะคะ ผิวนุ่มชุ่มชื้นมากๆ ตัวนี้เป็นเนื้อครีมเข้มข้นนะคะ ทุกคนถ้าใครยังไม่เคยลอง ตัวนี้เป็นเนื้อครีมเข้มข้นนะคะ เวลาล้างก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยผิวนุ่มจังเลยนะคะ หลังล้างหน้าเสร็จก็จะรู้สึกว่าผิวนุ่มมากๆนะคะ และด้วยคำว่า baby face นะคะ <laughs> น้ำเลยรู้สึกว่าเฮ้ยต้องซื้อมาใช้แล้วล่ะ สำหรับตัวนี้ก็จะมีพวกวิตามิน อี นะคะ มี rose oil นะคะ แล้วก็สารสกัดอื่นๆนะคะ ที่ช่วยบำรุงผิว ช่วยให้ผิวหน้านะคะ ดูเด็กลงนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็เป็นของ Smooth E อีกเช่นกันนะคะ ที่เป็นสูตรเจลแบบนี้นะคะ Baby Face Gel นะคะ Extra Sensitive Cleansing Gel นะคะ เหมาะสำหรับใครที่ผิว sensitive มากๆนะคะ ผิวแพ้ง่ายมากๆ ก็แนะนำให้ไปลองตัวนี้นะคะน้ำว่าความรู้สึกหลังล้างหน้านะคะ สองตัวนี้ค่อนข้างเหมือนกันนะคะ แต่ว่ากลิ่นนะคะ ทุกคนไม่เหมือนกัน ตัวนี้กลิ่นหอมกว่า น้ำชอบกลิ่นตัวนี้มากนะคะ ตัวนี้น้ำซื้อมาจากเซเว่นนะคะ หลอดเล็กนิดเดียวรู้สึกว่าราคาไม่แพงเท่าไหร่นะคะ น่าจะร้อยกว่าบาทถ้าจำไม่ผิด ตัวสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะทุกคน ตัวนี้จะเป็น Neutrogena Hydro Boost นะคะ Water Gel ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้น้ำลองใช้เป็นขวดเป็นเป็นขวดแรกนะคะ ลองว่าจะรีวิวตั้งแต่เจลล้างหน้าอยู่แค่นี้นะคะ ตอนนี้ใช้จะหมดขวดแล้วนะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยค่ะทุกคน ก็คือเป็นเจลล้างหน้าเนื้อใสๆนะคะ เวลาล้างเนี่ยมีฟองเล็กน้อยนะคะ ทุกคนทำให้รู้สึกว่าให้มันล้างสะอาดมากๆเลยนะคะ และยังมีพวก hyaluronic acid นะคะที่ช่วยเติมเต็มและกักเก็บน้ำนะคะให้กับผิวนะคะทำให้หลังล้างหน้านะคะไม่รู้สึกแห้งตึงแถมยังรู้สึกว่าผิวนุ่มชุ่มชื้นอีกเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟน Hydro Boost ของ Neutrogena นะคะไปลองกันได้ตัวนี้รู้สึกว่าน้ำน้ำรู้สึกว่ามันใช้ดีมากๆเหมือนกันนะคะตัวนี้ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะราคาประมาณ สามร้อยเก้าสิบห้า นะคะถ้าจำไม่ผิดจำได้ว่ามันเกือบเกือบสี่ร้อยนะคะแล้วถ้าใครซื้อออนไลน์นะคะก็จะมีจัดโปรเป็นช่วงๆนะคะลองดูเดี๋ยวน้ำจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างอีกเหมือนกันสำหรับคนที่สนใจก็แนะนำอีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ผิวแห้งขาดน้ำตัวนี้น้ำก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเจ็ดเจลล้างหน้าสำหรับผิวแห้งผิวขาดน้ำนะคะที่น้ำแนะนำมากๆเลยเพราะลองเองใช้เองนะคะเราก็รู้สึกว่าประทับใจต้องมาแชร์ต่อนะคะเพื่อนๆไปลองใช้ตามนะคะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนอย่าลืมกด subscribe และกดแชร์คลิปน้ำเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ